สวัสดีครับ กับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับผมนายต้นกล้า มื้อนี้นำ อ่าวัวลูกผสมนะครับ สายบราห์มันนะครับพี่น้องครับเป็นวัวสีแดง แดงโบด ใบหูโบดเครื่องโบดนะครับ แข้งขาติดเล็กน้อยนะครับเป็นวัวพุ่มๆครับพี่น้องครับเป็นวัว บ่สูง แต่โครงสร้างดีครับ เนี่ยหนาดีครับ ห่วงลูกครับพี่น้องครับเพิ่งคลอดลูกได้สองมือนะครับเปิดยกโคมครับพี่น้องครับเปิดยกโคมแม่ลูก แจกลูกเป็นตัวผู้ครับ ลูกตัวผู้วัยสองเดือนนะครับ เนี่ย นะครับ จากจักพอใดนะครับซื้อมาคือกัน นะครับ สวยนะครับสวยงามเป็นวัวรู้สึกว่าจะตีเบอร์ ตีเบอร์มานะครับแล้วก็ ตีเอฟมาแต่บ่มีใบครับพี่น้องครับขายตามสภาพนะครับเนี่ย นมมีติงหนึ่งครับพี่น้องครับรวมทั้งหมดมีหาติงนะครับ นมหาเต่านะนมหาติงนะครับ จิมโบส นะครับ แข้งขาใหญ่พอสมควรครับลำเนื้อลำตัวยาวนะครับสีแดง สีแดงดีแดงดีนะครับ เป็นวัวโพนใหญ่ แล้วก็น่าจะเลี้ยงลูกดีนะครับ ค่อนข้างจะห่วงลูกนะครับ ห่วงลูก ลูกไส้สองมือครับพี่น้องสองมือแข็งแรงดี แข็งแรงดีสีแดงดีนะครับ กินหญ้าเก่ง ปากง่ายดีนะครับพี่น้องครับหล่นจากการเฮ็ดเขาครับ หล่นจากการทำเขานะครับ สวยงามพอสมควรพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามเลยครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก งัวมีลักษณะ อ่า เป็นลูกผสมนะครับเป็นลูกผสมเนี่ยเขาเมื่อสักครู่ผมฉีดยา ฉีดยาหลังคลอดให้นะครับแล้วก็เขาไปชนกับเสา เฮ็ดให้เลือด ผมก็เลยใส่ยาม่วงให้นะครับ ที่จริงวัวตัวนี้เคยสนเข้ามาแล้วแต่ว่าใส่ใส่ขุมให้พี่น้องเอาไปอยาก อยากใส่ สนสะพายก็สามารถ ใส่ได้นะครับมันมีหูเก่าอยู่ครับพี่น้องครับ <coughs> เนี่ยครับมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเบอร์ข้างๆครับ ล้นจากการทำเขากระโหลกใหญ่ดีครับใบหนาสวยพอสมควร นะครับ หนังหนาดีตะหนอกตั้งตรงใหญ่ดีครับพี่น้องครับ นมเขาค่อนข้างแต่ที่จะ ใหญ่นะครับ <coughs> ตอนนี้เขากินแต่สองเต่าหลังนะครับกินสองเต่าหลัง เนี่ย เอาพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก ครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก เข้ามีบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทครับพี่น้องครับ สนอกสนใจยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับ พี่น้องเปิดคอกขาเลยครับ เดี๋ยวไปส่งหอดคอกนะครับ เพียงพี่น้องโทรมานะครับ เนี่ยสวยงามป่ะครับ ส่วนสูงเรื่องส่วนสูงนี่ครับ ผมบ่มั่นใจนะครับ อาจจะ อ่า แตะร้อยสี่สิบนะครับ อาจจะนะครับพี่น้องเนี่ย หรือว่าร้อยสามสิบไปปลายนะครับ สวยงามป่ะครับพี่น้องครับ สนอกสนใจก็โทรมาสอบถามเลยครับ กกหางไงดีที่สำคัญครับ จุดเด่นคือหางพ่วงงามครับ หางพ่วงคือหางหมานะครับ หางค่อนข้างที่จะใหญ่ หางพวงใหญ่แล้วก็กระโหลกใหญ่ดีนะครับ เนี่ย มีรหัสมีโลโก้มีแบรนด์นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีใบ ขายตามสภาพขายตามคุณภาพนะครับ ถ้ามีใบก็คือสิแพงกว่านี้นะครับ พี่น้องสนอกสนใจอยากสอบถามราคาก็โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก เปิดราคายกคู่ยกโคมนะครับเนี่ยลูกเขากำลังในซองมือนะครับ แข็งแรงดีนะครับ เนี่ยกิมโบดครับพี่น้องครับ กิมโบดเครื่องใหญ่ เนี่ยนะครับพี่น้องครับติงครับ ติงที่หานะครับ เห็นไหมครับ นี่สวยงามครับสวยงาม พี่น้องเกษตรกรท่านใดต้องการผสมเทียมครับยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับเพียงพี่น้องโทรมา ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก ครับมีมากมายหลากหลายพ่อพันธุ์ครับ ตอนนี้กัปตันอเมริกันนะครับ ที่นำเข้าจากโชควาสนาฟาร์มนะครับตอนนี้อ่าต้นกล้าได้สั่งจองมาเรียบร้อยนะครับรอใช้ได้เลยนะครับ สำหรับสายนอก เนี่ย สวยงามครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดต้องการอยากไปไว้ในคอกประดับบารมีครับยินดีรับใช้นะครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก นะครับ เนี่ย สวยครับพี่น้องครับโทรมาถามราคากันได้นะครับ ราคาไม่แรง นะครับราคาพ่อสื่อพ่อไปพ่อมาได้นะครับ แต่ว่าแม่ค่อนข้างที่จะหวงลูกเล็กหน่อยนะครับ ตอนยังไม่คลอดลูกเนี่ยเชื่องมากนะครับตอนนี้ ก็ลูกกำลังได้สองมือนะครับ เอาฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในต้นกล้าเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับมื้อนี้อำลาพาจากพี่จากน้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ